สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่องเกษตรอินทรีย์สุกราว ก็กลับมาพบกับพี่น้องท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ วันนี้ช่วงเทศไม่ใช่ช่วงเทศกาลครับ แต่เป็นวันหยุดครับ ก็เลยหยุดพักผ่อนที่บ้านครับ ก็เลยเอาบรรยากาศที่สวนครัวครับที่บ้านเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ว่าช่วงนี้โควิดก็เลยไปไหนไม่ได้ครับ ก็เลยต้องอยู่บ้าน มาเลยว่าอยู่มาติดโควิดอยู่ที่ปทุมธานีครับท่านผู้ชม ก็เลยยังกลับต่างจังหวัด มีไปเยี่ยมบ้านเกิดนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่าที่ปทุมธานีนี่ก็พื้นที่จำกัดครับท่านผู้ชมก็เลยจะทำสวนครัวก็เลยไม่มีพื้นที่ทำก็เลยต้องเอา กระถางนี่แหละครับท่านผู้ชม กระถางที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยกะละมังเนี่ยฮะ เนี่ย เอาดินมาใส่ครับท่านผู้ชมเอาดินมาใส่แล้วก็เอาต้นไม้พวกผักสวนครัวปลูก อย่างกระถางต้นนี้ก็มีอยู่หลายๆอย่างด้วยกันครับ อันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือขิงนะครับ นี่ขิงครับท่านผู้ชม นี่ เอาขิงมาปลูกครับ ปลูกใส่กะละมังเลยครับกะละมังที่เราไม่ได้ใช้แล้วได้แตกนะฮะ ก็จะมี ไม่ใช่ดูใกล้ๆครับ อันนี้ผัก ออม หรือแต่ภาษาเขาเรียกผักขะแยงครับเนี่ยฮะ มาปลูกใส่กะละมังอันเดียวกันเลยครับ อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็จะเป็นต้นพริกครับท่านผู้ชม นี่ฮะต้นพริก ส่วนต้นนี้ครับท่านผู้ชมก็จะเห็นก็คือ ต้นมะเขือครับ เนี่ย ก็มีดอกแล้วครับ แต่ไม่มีลูกครับมีแต่ดอกเฉยๆฮะดอกเนี่ยกำลังบาน ส่วนดอกบาง อันก็กำลังจะเหี่ยว นะครับ หลายดอกนะครับแต่ไม่มีผลครับท่านผู้ชม มีแต่ดอก ก็แล้วท่านผู้ชมมาเอามาภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ นี่ ไม่มีพื้นที่ครับท่านผู้ชมก็เลยปลูกใส่กะละมังที่แตกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือข่าครับท่านผู้ชม เนี่ย ปลูกข่าด้วยครับนี่ฮะ คือเราไม่มีพื้นที่ครับไม่มีที่ปลูกพูดง่ายๆก็เลยปลูกใส่กะละมัง ใส่กะละมังที่แตกกะละมังผืนเดียว กะละมังใบเดียวเนี่ยฮะ ปลูกได้หลายอย่างครับผสมผสานกัน อันนี้ก็จะเป็นคู่ถังเก่าครับ ก็เลยเอาต้นอะโวคาโดมาปลูกครับ ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ชมครับนี่ครับ นี่ครับ อะโวคาโด ปลูกใส่คู่ถังเล็กๆนะครับ เนี่ยก็กำลังมียอดกำลังสูงขึ้นครับ น่าจะประมาณสัก50 เซนได้ ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ช่วงโควิดนะครับระบาดรอบ2ครับไปไหนไม่ได้ก็เลยต้อง อยู่ ที่นี่ก่อนครับจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายครับ เดี๋ยวผมจะกลับ ต่างจังหวัดได้ครับ ตรงนี้ภาพบรรยากาศเอาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ นี่ท่านผู้ชมอันนี้ผีเสื้อครับนี่ ผีเสื้อเขามาอาศัยอยู่ด้วยครับเนี่ย อาศัยซึ่งกันและกันครับ นี่ครับ ผีเสื้อตัวเบ้อเริ่มเลยครับตัวใหญ่ฮะ คือพื้นที่ในเมืองก็ไม่ค่อยมีต้นไม้ไม่ค่อยมีพืชผัก พอมีใครปลูกผักปลูกอะไรอย่างหนึ่งเขาก็มาอาศัยอยู่ครับคือธรรมชาติคู่กับธรรมชาติ แมลงต่างๆก็ต้องการพืช ต้องการต้นไม้ครับที่อยู่อาศัย นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือมันม่วงครับเนี่ย รู้สึกจะมีลูกแล้วครับนี่ครับมันม่วงครับนี่เริ่มมีแล้วครับท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่มันม่วงครับเนี่ยมีแล้วครับนี่ เริ่มมีลูกแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมมีแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้าจะชม รอบๆอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นต้นสูงนี่คือต้น เฉาเหวยครับ เฉาเหวยผมมาปลูกไว้ครับ ก็ใบจะขมนิดหนึ่งให้กินได้ครับแก้ความดัน สำหรับคนที่เป็นความดันก็เอาใบนี้ไปกินได้ครับกินดิบๆเลยครับ เฉาเหวย เลยก็เลยเอามันม่วงเนี่ยมาปลูกแซมครับ มันม่วงมาปลูกแซมก็ พันเข้าไปในตัวด้วยพันเข้าไปในลำตัวของต้นม่วงครับ ผักสวนครัว อันนี้ก็จะเป็น มะละกอครับท่านผู้ชม มะละกอผมมาเพาะไว้ครับ น่าจะเป็นแขกดำครับ เพื่อนเอาเมล็ดมาให้ก็เลยมาเพาะ เพราะไม่มีพื้นที่ก็เลยเพาะใส่ถุงครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักแมวครับ หรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่ามะระหวานนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะกำลังแตกยอดครับเนี่ย ผมซื้อมาจากจังหวัดนครนายกครับ ก็เลยมาเพาะดูครับ มันก็เกิดโอเคครับใช้ได้ครับ 2-3 ลูกด้วยกันครับ กำลังแตกยอดครับมะระหวาน หรือผักแมวครับเนี่ย นี่ก็ยอดอีกยอดหนึ่งครับ ผักแมวครับเนี่ยกำลังแตกยอดครับอีกจุดหนึ่งครับ อันนี้ก็ผักสวนครัวเหมือนกันครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรฮะ เพื่อนเอามาให้ผมก็เลยปลูกครับแต่ไม่รู้จักชื่อครับ อันนี้ผักสวนครัวครับท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นโหระพาครับนี่ครับ โหระพากำลังแตกยอดครับท่านผู้ชมนี่ฮะเดี๋ยวให้ผู้ชมอยู่ใกล้ๆครับนี่ครับ พื้นที่เราไม่มีเลยครับมีประมาณสัก10 เมตรได้ครับไปปลูกต้นไม้หน้าบ้านครับก็เลยเอา พืชสวนครัวมาปลูกครับ นี่จุดหนึ่งครับมะละกอครับ มะละกอกำลังจะโตครับเนี่ย มันแตกยอด ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็น มะเขือเทศครับนี่ครับเอาเมล็ดมาหว่านก็ขึ้นแล้วครับนี่ครับ น่าจะโอเคอยู่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือกระชายครับ กระชาย ส่วนอันนี้ก็คือตะไคร้ครับนี่ฮะ ตะไคร้ก็ปลูกใส่กระถางครับนี่ฮะ เราไม่มีพื้นที่ก็เอากระถางมาเอาดินมาใส่แล้วก็ ปลูกตะไคร้ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมก็ให้ไปดูครับนี่ฮะ ก็แตกยอดโอเคครับ ไปทำกับกงกับข้าวได้ครับตะไคร้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เงาะครับผมเอาเมล็ดมาเพาะไว้ครับก็ขึ้นฮะนึกว่ามันจะไม่ขึ้นขึ้นเหมือนกันครับท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าได้กลับต่างจังหวัดก็คงจะเอาไป ปลูกที่ต่างจังหวัดครับเพราะพื้นที่จำกัด ต่างจังหวัดก็มีพื้นที่ได้ครับปลูกได้ครับ เนี่ยพื้นที่แค่นี้เองครับท่านผู้ชมติดแค่ติดกำแพงแค่นั้นเองครับ เราก็เลยเอาคัดสรรมา พืชสวนครัวมาปลูกครับ อันไหนที่พอปลูกได้พอ กินได้แล้วก็มาปลูกครับ พื้นที่มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมมีไม่เยอะครับ ความกว้างก็น่าจะประมาณสักเมตรหนึ่งได้ครับ ความยาวประมาณเมตรหนึ่งส่วนความกว้างก็น่าจะประมาณสัก10 เซนติเมตรได้ครับ พื้นที่ ก็เลยใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ครับ ปลูกผักสวนครัวเอาไว้ทานครับ
ถ้าวิ่งเสียงดังอย่างมันก็มา
เด็กๆเขาเล่นหน้าหมู่บ้านครับ นี่เป็นวันหยุดเด็กๆก็มาเล่นหน้าหมู่บ้าน ยังไงวันนี้ก็ฝาก เอาคงจะแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ชมภาพและคลิปต่อๆไปครับ